ครับผมสวัสดีครับผมวรพลเจนเกตวินิตครับวันนี้ครับผมจะมาปฏิบัติการและจะเป็นผู้ลองใช้สินค้าและท้าพิสูจน์กันเลยครับตัวผมเองครับไซส์ของผมผมจะรู้ไซส์ของผมอยู่ผมมีไซส์เอวนะครับ สามสิบหกนิ้วน้ำหนักเจ็ดสิบแปดกิโลต่อไปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก็คือตัวควบคุมน้ำหนัก ของชื่อว่า เอฟ โฟร์ ครับ ทำไมผมต้องท้าน้ำหนักลดน้ำหนักเพราะตัวผมเองเนี่ยผมจะเป็นคนที่เป็นผู้ใช้สินค้าเองครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะใช้สินค้าแล้วจะมาวัดรอบเอวให้ทุกท่านดูครับว่า ผมเนี่ยรอบเอวเนี่ยจะลดจริงไหมน้ำหนักจะลดจริงไหม วันนี้ครับเป็นวันที่หนึ่งครับ เป็นวันแรกที่ผมจะลองกิน เอฟ โฟร์ แล้วก็จะปฏิบัติการให้ดูครับว่าน้ำหนักจะลดจริงหรือไม่รอบเอวสามสิบหกครับน้ำหนักเจ็ดสิบแปดโลครับแล้วมาท้าพิสูจน์กันว่าจะลงจริงหรือไม่จริงลองติดตามดูนะครับแล้วก็เพื่อนๆครับอย่าลืมกดช่องติดตามใน YouTube ครับแล้วจะได้ อัปเดตเรื่องการลดน้ำหนักผมเนี่ยใช้ได้ผลจริงไหม แค่นี้ครับ